สวัสดีครับ พบกับช่องความรู้ฟรีนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำโจทย์ข้อนี้กันนะครับ โจทย์ข้อนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องของการดูลำดับนะครับ การดูลำดับอ่ะเขาให้หาจำนวนที่ ยี่สิบห้า เขาให้หาจำนวนที่ ยี่สิบห้า นะครับ อันนี้คือจำนวนที่หนึ่ง อันนี้คือจำนวนที่สอง อันนี้คือจำนวนที่สาม อันนี้คือจำนวนที่สี่ ยี่สิบห้า คือจำนวนที่ห้า แล้วก็สามสิบหก คือจำนวนที่หกนะครับ ถ้าเราสังเกตเนี่ย จำนวนที่หนึ่งก็เป็นหนึ่งธรรมดา แต่เริ่มตั้งแต่จำนวนที่สองไปครับ จำนวนที่สองเนี่ย มันคือสองยกกำลังสอง หรือว่าสองคูณสองมันก็จะได้เท่ากับสี่ จริงไหมครับ อ่ะจริง ถัดมาเก้าเนี่ยมันคือจำนวนที่สาม เดี๋ยวขอเขียนข้างบนแล้วกัน เก้าเนี่ยมันคือจำนวนที่สาม แล้วสามคูณสามมันก็จะได้เท่ากับเก้าจริง สามคือสามกำลังสอง จำนวนที่สี่คือสิบหก แสดงว่าสิบหกมันคือสี่ยกกำลังสอง อ่ะทีนี้เรารู้แบบรูปแบบนี้แล้ว แสดงว่าไอ้หนึ่งเนี่ย แสดงว่าหนึ่งมันก็คือหนึ่งกำลังสอง ก็จะเท่ากับหนึ่งจริง ถัดมาจำนวนที่ห้ามันคือยี่สิบห้า ก็เป็นห้ายกกำลังสอง จำนวนที่หกมันคือจำนวนที่หกนะครับ มันคือสามสิบหก หรือหกยกกำลังสอง แสดงว่าถ้าเราจะหาแบบนี้มันคือจำนวนตัวยกกำลังสอง ใช่ไหมครับ อ่ะ เขาให้หาจำนวนที่ยี่สิบห้า ตอบเลย อ่ะ ตอบ หาตัวที่ยี่สิบห้า ก็ตัวที่ยี่สิบห้า แล้วก็เอายี่สิบห้ายกกำลังสอง หรือเอายี่สิบห้าคูณกับยี่สิบห้า มันก็จะได้เป็นหกร้อยยี่สิบห้า นั่นเองนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กดติดตามช่องความรู้ฟรีด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้อีกนะครับ ก็ตั้งใจเรียนนะครับ เพื่ออนาคตของเรานะครับ